นี่คือเหรียญ1 บาท วันนี้ผมจะใช้ชีวิตด้วยเงิน 1 บาททั้งวันครับทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเงิน 1 บาทไปซื้อน้ำเปล่ากันอะไรก้มครับ ก้าครับ ผมมีเงินอยู่บาทเดียว ผมขอซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งได้ไหม
ไม่เป็นไรให้
จริงเหรอ ขอบาท ผมจ่ายเงินได้ป่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะ ให้จริงใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับ1 บาท
เอาเย็นไหมอ่ะเย็นก็มีนะ
มีเย็นได้เหรอ ได้เอาเย็นก็ได้ ทุกคน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับมากครับ แบกครับ ผมขายต่อ 20 บาท แบกเอาไหม
ได้เลยค่ะ
เอาไหม
ถือว่าช่วยนะเฟนะ
ถือว่าช่วยถือว่าช่วย นี่เย็นๆยังไม่ได้แกะเลยแบก เอาไปทานได้เลย โอ้ทุกคน ขอบคุณมากครับ โอ้ทุกคน เราได้เงินมาละ20 บาท เราจะไปทำอะไรต่อทุกคนมาดูมา ที่นี่มีเสื้อขายตัวละ10 บาท เห็นปะเห็นปะเห็นฝั่งนู้นปะเดี๋ยวนะ โอ้ยนี่เสื้อ
กูมองทาง
อ๋อ นี่ตัว 20 บาท เกงยีน 20 บาท เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะทำไงดี อ่ะ ผมเอาไปขายอย่างเงี้ย จาก 20 บาทผมไปขาย 50 น้องผมขาย 50 บาท อันเสี่ยงมากเลยนะ ผมลงทุนทั้งก้อนเลยนะ เสี่ยงมากเลยนะ อันนี้อารมณ์เหมือนซื้อบิตคอยเลยนะ กล้าได้กล้าเสี่ยง โอเค ผมลงทุนให้หมดเลยทุกคนมา แบ20 บาทขอ2ตัวได้ไหม ไม่ได้หรอ ก็ยังจะต่อเขาเนาะ 20 บาททุกคน โอเค ตอนนี้นะฮะทุกคน เราได้กางเกงยีนมาแล้วนะฮะ ผมจะทำยังไงดีทุกคน ผมขายอย่างนี้เลยนะ ห่างๆไปดีกว่าเฮ้ยใกล้ร้านเขาเกิน <laughs> กาครับ กางเกงตัวนี้ผมขายต่อ 50 บาท เอาไหม ไม่เอา โอเค ไม่เป็นไรครับ เดะดูนะ กางเกงตัวนี้แบขายต่อ 50 บาท เอาไหม ไม่เอา ไม่มีใครเอาเลยเหรอ กะ ผมขายกะ ตัวเนี้ยกางเกงยีนอย่างใหม่เลย 50 บาท ซื้อไหม ไม่เอา 50 บาทอาจจะแพงไป 40 เด้แบขาย 40 บาทเอาไหม
ไม่จั่วเบ้
ไม่จุเหรอ
ใช่หนูอ้วน
เอาหนู <laughs> กางเกงยีนตัวนี้นะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เด้อย่าเพิ่งไป นี่ดู แบขายเด้40 บาท ซื้อไหม ตะตะลุตะตะลุเราลืมคิดไปว่ากางเกงยีนมันต้องฟิตด้วย น้องครับ กางเกงตัวนี้นะ ใหม่เอี่ยมเลย พี่ขายต่อ 40 บาท เอาไหม ไม่เอา <laughs> เราต้องทำยังไงหรอนี่เครียดแล้วนะ เครียดแล้วนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลงทุนทั้งหมดนะทุกคน โอ้โหเอวก็เล็กไปนะ ตัวนี้คือเราขายยากมากทุกคน ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแลกกับร้านค้า เอาไปแลกแล้วก็เอามาขายต่อ เขาจะเอาไปวะ แบกครับ
ครับ
ผมขอแลกกางเกงตัวนี้กับเสื้อ2ตัวได้ไหม
ผมไม่ขายกางเกงยีนครับ
เขาไม่ขายแล้วฮะ
ครับ
ผมไม่เป็นไรครับแบก
ครับ
ผมไม่มีเงินแล้วอะ ไม่มีคนซื้อ มันต้องมีสักคนทุกคนที่ซื้อของเรา อ่ะแบถามเดะกางเกงใหม่อย่างเงี้ย เดะยอมจ่ายที่เท่าไหร่ กี่บาท
ยูนิโคใช่ไหม
อ่ะ Uniqlo
50 บาท
50 บาท เอาไหมแบขายต่อ 40 บาท
เป็นขามา
ไม่เอาอีก
เป็นขามาไง
อ๋อเป็นขามา
ขามา
เฮ้ยแบกเข้าขายกางเกงยีนผมหาลูกค้าซื้อกางเกงยีนแบบนี้ไปแปลว่าผมขายได้กี่บาท
น่าจะได้150
150วันนี้
300ก็ได้ Uniqlo
นี่เหรอ300ก็ได้เหรอ
นี่ Uniqlo เหมือนกัน300เหมือนกันนี่
อ๋อแบกขาย300โอ้ เด็กครับ ถามนิดหน่อยได้ไหมไอเนี้ยเป็นกางเกงยีนจาก Uniqlo ถ้าอย่างเงี้ยมือสองอ่ะเด็กยอมซื้อที่เท่าไหร่กี่บาท
80
80เอาไหมแบกขายเด็ก40 บาท ยอมซื้อไหม40 บาทเอาไหม มีคนซื้อจริงนะจริงนะโอเคทุกคนขอถุงขอถุงไม่มีถุงหรอเดะถุงไม่มีไม่เป็นไรใช่ไหม ขอบคุณมากครับ40 บาทขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ๋อไม่มีทอนเดี๋ยวแบเล็กแลกข้างหลังแบขอแลกตังค์20 บาทได้ไหม ไม่มีกะมีแบงค์20ไหมขอแลกหน่อย มาเซกะ ทุกคนเราได้มาแล้ว40 บาทโอ้ทุกคนตอนนี้นะฮะ ผมมีเงินนะฮะ40 บาทจาก1 บาทเมื่อกี้นะครับเราจะลงทุนอะไรดีเราเห็นนี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยสดๆของปัตตานีทุกคนแบกครับ น้ำอ้อยเย็นๆอย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนั้นใหญ่40อันเล็ก25
ขอ20 บาทได้ไหม
20 บาทนี่
มี20 บาทอีกนี่20 บาทเดี๋ยวต่อซื้อ1ถุงไปเด้รู้จักน้ำอะไรนี่
อันนี้น้ำอ้อย
น้ำอ้อย น้ำอ้อยแบกขายเด้ได้ไหม แบกซื้อมาแล้วแบกไม่กินเดี๋ยวเทใส่ในแก้วได้เลยยังเย็นอยู่เลยดู จริงเอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหมน่าซื้อหน่อยซื้อหน่อยเอาไหมบอกไม่มีไม่มีไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคโชคดีครับโชคดีเด็กครับ เด็กชื่ออะไรเด็กชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โยชิค่ะ
โอชิ
โยชิ
โยชิอันนี้คือน้ำอ้อยใช่ไหมนี่ยังเย็นอยู่เลยนะดูนะดูนะ รู้สึกไง เด็กแบกขายต่อ แบกขายเด็ก40 บาท ซื้อไหม
เอาก็เอาเลยจบ
จริงเหรอโอ้ทุกคนมีคนซื้อ40 บาทโอเคเด็ขอบคุณมากที่อุดหนุนนะทุกคน40 บาทตอนนี้นะฮะเรามีเงินนะฮะจาก1 บาทนะฮะพี่น้องจาก1 บาทเป็น60 บาท ผมรู้เลยทำไงต่อผมซื้อน้ำอ้อยเพิ่ม20 20ผมว่านะรอบนี้นะ3ถุงแม่งเลย
ไปดิ
เอา 2ถุงแล้วก็ไปขาย40
สองถุงก่อน
40เราก็จะได้กำไรอีก40 บาทก็จะกลายเป็น100 บาทแม่ครับ20 บาท2ถุงครับคราวนี้ขอหลอดด้วยนะแม่ อากาศร้อนไหมแม่
ร้อนมากครับ
ร้อนมากผมอยากจะเสนออะไรบางอย่างน้ำอ้อยถุงละ40 บาทแม่สามารถเจาะกินได้เลยเย็นๆแม่ซื้อเหรอ
ได้
โอ้แม่ ทุกคนแม่ถุงหนึ่งใช่ไหมขอบคุณมากครับแม่ซื้อไหม
ซื้อ
โอ้ ทุกคน
ได้กำไรกี่บาทแล้วเนี่ย
ได้เอาเยอะเยอะแม่เยอะอ๋อ40 บาทไม่มีตังค์ทอนฮะ ให้50ละโอ้ขอบคุณมากครับโอ้ แม่เขาซื้อ50 บาทนี่40 บาท
คือว่าเราคิดแบบไหนๆก็ทำมาหากินแล้วกัน
โอ้โหขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับแม่
ครับผม
อันนี้ผมไม่ขายผมแถม
โอ้จริงเหรอแม่
แถมยังไม่ได้กินเลยพอดีน้ำอ้อยมาละลายน้ำแข็งมาละลายหรอ
จริงเหรอ โอ้ ขอบคุณมากทุกคนตอนนี้เรามีนะ50 บาท90เรามีทั้งหมด110 บาทครับทุกคนโอ้ จาก1 บาทได้น้ำอ้อยฟรีด้วยทุกคนน้ำอ้อยต่อ <laughs> กลัวน้ำอ้อยต่อเราซื้อ3ถุงเลยเรามีเงินอยู่110 บาทเราซื้อ3ถุงก็จะเหลือ50 บาท ขอเพิ่มแบบเมื่อกี้อีก3ถุง
อันนี้ถุง25แล้วก็ละให้20 แถม
จริงเหรอแม่
เออนี่
อันนี้ถุงใหญ่เหรอ
ถุงใหญ่ให้
โอ้ขอบคุณมากแม่
25
ทุกคนเขาให้มาถุงแบบเมื่อกี้นะเขาขาย20 บาท20 บาทแต่ถุงนี้เขาแถมให้เป็นถุงใหญ่ขึ้นแต่เขาให้ราคา20 บาทจริงๆเป็นราคา25 บาทวันนี้อันนี้เราจะขาย50อันนี้เราจะขายถุงละ40 40น้ำอ้อยเย็นๆถุงละ40ไม่เอาเด้น้ำอ้อยเย็นๆถุงละ40เอาไหม ไม่เอาจริงเหรอเด้ถุงละ40เอาไหม เจาะหลอดกินได้เลยเด้ครับถุงละ40เอาไหม เย็นๆเอาไหม น้ำอ้อยสดๆครับกะ ถุงละ40เอาไหมไม่เอาน้ำอ้อยสดๆเย็นๆเลย เด้สามารถเจาะหลอดแล้วก็กินได้เลยแบกขายถุงละ40เอาไหม
40เนาะ
40ถูกมากเอาไหมเอาไหมโอ้ทุกคนมีคนซื้อนี่ขอบคุณมากครับกินให้อร่อยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ ทุกคนเราได้แล้ว90 110 100เท่าไหร่นี่130 130 บาทกับอีกถุงนึงที่เรายังไม่ได้ขายเราขาย40พอแล้วกันนะเนี่ยน้ำอ้อยเย็นๆ40 บาทเอาไหม
โอเค
แพงเหรอถุงใหญ่เนี่ย
แพ้
แพงเหรอ
แพ้
ไม่แพงไม่แพงเอาไหมเอาไหมเอาไหมเย็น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 มาก
ก็ได้คนเรามีอยู่แล้ว
โอ้ทุกคนมีคนซื้อ ก้าขอบคุณมากนะ กินให้อร่อยนะครับ ก้า
ใส่ยาเสน่ห์ได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ครับ <laughs> ได้แบงค์ร้อยก้าขอบคุณมาก แบงค์ร้อยมาแล้วทุกคนจาก1 บาทตอนนี้เรามีอยู่170 บาทครับทุกคนโอ้มันก็ได้ยังไงวะยังงงอยู่เลยก้าเอาไหม ผมแลกแบงค์ร้อยเนี่ย <laughs> โทษกันทุกคนครับตอนนี้เกิดปัญหานิดนึงนะครับทุกคนฝนตกหนักมากดู หนักมาก ผมคิดอยู่จะหาเงินยังไงวะให้ได้มากกว่านี้ผมเริ่มหิวเลยทุกคนหรือว่าผมจะแบ่งเงินสัก20 บาทไปกินทุกคน ดู ผมเข้าใจความรู้สึกเลยอ่ะผมอยากกินแต่ไม่มีเงินซื้อ ผมมีเงินอยู่170 บาทอ่ะ อย่ารีบสุขสบายทุกคนเราไปหาเงินต่อ ทุกคน เราอาจจะขายอะไรบางอย่างในนี้ได้ทุกคนเดี๋ยวผมขอคิดก่อนล่ม ฝนตกไง ล่ม ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีกำลังคิดอยู่ กาครับ สับปะรดขายกี่บาทครับ
50
ถุงละ50การลดหน่อยได้ไหม ถ้าผมเอาไปขายต่อผมขายต่อได้กี่บาทกันนี่
บางคนก็ขาย60
โอเคกล้าซื้อ2เลยก็ได้กะเราลงทุนซื้อสับปะรดภูแลเท่าไหร่100 บาทเราขายแบบ100สับปะรดภูแลจากเชียงรายคนจะซื้อไหมดิก้าวภูแลไหมถุงละ100เอาไหมขาย เอามากินดิ <laughs> ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมมากครับโอ้คนอุตส่าห์กิน ร้านนี้มันถูกไงมันมาขายถุงละ100เฮียจาน25 บาทก็ขายซื้อข้าว
แค่70
เดี๋ยวเราลดราคาเหลือ70แล้วกัน นะ ง่ายๆจะได้ขายง่ายกว่านี้ ได้ครับได้อยากกินสับปะรดภูแลไหม จากเชียงรายมีแล้วเหรอเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับสับปะรดภูแลครับเอาไหมครับเย็นๆเลย ไม่เอาฮะ <laughs> ครับ อะไรนะครับ ขายครับขาย70 บาทเอาไหม70 บาทอุดหนุนเป็นภูแลจากเชียงรายก็ เอาไหม70 บาทเอาไหม เอาโอ้ ขายได้แล้ว ทุกคนการนี้ผมซาบซึ้งมากเลยนะก็กินอร่อยอร่อยนะไอ้นี่เย็นๆเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ เราได้กำไร20 บาทโอเคแล้ว ขายสับปะรดภูแลครับ70 บาทเอาไหมเย็นๆเลย ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับผมขอกินข้าวเลยได้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกิน ทุกเมนู20 บาทเขาบอกไป20 บาททุกเมนู ไปทุกคน20 บาททุกเมนูจริงไหมฮะ
จริง
ก็ผมอยากได้20 บาทที่มันอิ่มเหมือนกันอันไหน
ถ้าว่าพี่สั่ง20สัก10จานอะมันอิ่มแน่นอน
<laughs> เอาเป็น ไก่ยอก็ได้ครับจานเดียวครับ20 บาทครับ
20 บาทนะคะ
โอเคหักไป20โอ้ทุกคนอัลฮัมดุลิลละ20 บาทขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากกะ ที่นี่น้ำฟรีไหมกะ
น้ำฟรีนะ
ไก่ยอ20 บาทผมกินหมดเลยนะผักผกอะไรเนี่ยผมกินหมดเลยนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เราหาเงินมาเองไงยี <laughs> คุณเข้าใจไหม จาก1 บาทที่เรามีอ่ะมันเป็นอะไรที่ตื้นตันมากอ่ะ ก็เอาไหม70 บาทเอาป่ะ <laughs> ดู เป็นเมนูไก่ยอที่มีค่าที่สุดในชีวิตผมเลย น้ำฟรี อ๋อทำดูเลยละ หมดเกลี้ยงครับพี่น้อง แบครับแบสนใจไหม
สนใจครับ
70 บาท
จัดไปเลยครับ
โอเคไหมเราได้เงินแล้ว ตอนนี้เรามีเงินอยู่190 บาทแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปหา product ต่อเราน่าจะขายอะไรบางอย่างที่มันแบบจับต้องได้ง่ายๆนะทุกคนอย่างเช่นปากกาอะไรแบบนี้ทุกคนถ้าปากกา5 บาทเราขาย20อะไรเงี้ย <laughs> เราไปดูที่ร้านทุกอย่าง20ทุกคนปากกานี่ทุกอย่าง20 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยเด็กครับไอ้นี่กี่บาทครับ20 บาทหมายความว่าเราแบ่งขายได้เว้ยยี่1 2 3 4 5 6 7 8เราขายแท่งละ10 บาทเราลงทุน20เราได้80 บาททุกคนจะขายได้ไหมเนี่ยเรามี190 บาทเราลงทุน40 บาทเงินเราเหลือ150ขอบคุณมากครับ40 บาทไปแล้วเราซื้อมาทั้งหมด16 อันมันหมายความเราลงทุน40 บาทเราจะได้เงิน160 บาทโอ้ดูพี่เขาขาย ผมนับถือเลยนะคนทำอาชีพอย่างเงี้ย เหนื่อยนะกว่าจะได้สักบาทนะเด้ไปขายปากกาแท่งละ10 บาทปากกาเขียนดีนะ
Kalau habak kok ya nak ya.
เอาจะเอา5 บาทไม่เอาแพงไปใช่ป่ะเอาแท่งเดียวนะลองเขียนก่อนไหมลองเขียนก่อนไหม เอา2 แท่งโอ้ทุกคนน้องก็เอา2 แท่งขอบคุณมากครับเด็กลองเขียนดูก่อนไหม ไม่เป็นไรแน่ใจนะเด็กขอบคุณมากนะ เอาอีกเหรอโอ้ทุกคนสีดำโอเค เดี๋ยวไปลองให้โอเคออกแล้วต้องเขียนสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะออกขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขายได้ไปแล้ว3แท่งเหลืออีก13แท่งอุ้ยกำไรเยอะว่ะเยอะกว่าน้ำท่อมเอ็มใช่น้ำท่อม เยอะกว่าน้ำอ้อยทุกคนอะไรน้ำท่อมมาจากไหนทุกคน กะ ผมขายปากกาแท่งละ10 บาทเอาไหม เอาก็ได้ <laughs> เอาไหนครับ
ก็ได้
ชมพูก็ได้ไม่มีตังทอนอ่ะกะ มีเอาถูกอ๋อไม่ครบกะ
เอาจะมีสองตัว
เอาสองเหรอ ขอบคุณมากครับโอ้โหทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ทุกคน ได้ครับแท่งละ10 บาทเอากี่แท่งครับ
เอาไหมเอาสองก็ได้
โอ้ทุกคนขายได้2แท่งปากกาแท่งละ10 บาทเอาไหม เอาไหมไม่เอาไม่เป็นไรเอาไหม โอ้ซื้อก็ได้กาครับปากกาแท่งละ10 บาทเอาไหมไม่เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ฝนตกอีกแล้วทุกคนแบร์ครับ แบร์สนไหมผมขายแท่งละ10 บาทปากกาไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอาแบร์เอาทุกคน ขอบคุณมากนะครับโอ้แบร์ซื้อเหมือนกันเหรอโอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ทุกคนแบร์ขายปากกาแท่งละ10 บาทเอาไหม เอาไหม10 บาทได้เอาไหมโอ้ทุกคนสองแท่งสองแท่งเด็แบร์ไม่มีตังทอนอ่ะ อ๋อ ไม่ ฮะ ไม่เอาไม่เอาเยอะเกิน เอา10 บาท10 บาท ไม่เอา อ่ะ20 บาทโอเคขอบคุณมากครับ โอ้น้องเขาจะให้100ทุกคน50ขอบคุณมากนะครับ วันนี้จัวกันเลย
Berapa pokok?
ปุโลโกกะเลปากกาลุก
Mai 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 nanti.
เอ้ยทุกคนกะ10 บาทกะ
Puluh kok ni. Tu nampak ni orang jual kau tiga kok, jual puluh kok lah laba banyak.
<laughs> กะซื้อจริงเหรอกะ
Ha,
โอ้โห
kena.
30 บาท มาเซกะมาเซกะไปกันนะทุกคนอีก2เด็กครับวันนี้ไปขายปากกาแท่งละ10 บาทเอาไหม จริงเหรอ เชิญครับ10 บาทเหลือแท่งสุดท้ายเนี่ย อะไรนะ เอาฟรีไหม เอาแท่งเดียวใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเคเราเหลือแท่งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเอาไหม เฮ้ยเดะซื้อจริงเหรอ ทุกคนเราหมดแล้ว ลูกค้าคนสุดท้าย เดี๋ยว20 บาทโอเคขอบคุณมากครับ โอ้โห ผมจะให้ทุกคนดูนะครับโอ้โหเงินเยอะมากจากบาทเดียวพี่น้องเดี๋ยวผมนับก่อนนะ100 200 2 4 6 8 190 บาท190 บาท จากบาทเดียวพี่น้อง วันนี้เราก็ท้องอิ่มด้วยนะไม่จริงๆอ่ะเราได้มากกว่านี้ผมเอาไปกิน20 บาทไม่แกไปกินไก่ยอยำไก่ยอ20 บาทจริงๆมันควรได้เท่าไหร่นะ310 บาท จริงเหรอ มันต้องได้310 บาทดิ ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ว่ามันถูกหรือเปล่าแต่ว่าสรุปก็คือผมได้ไป ใช้ชีวิต1วันด้วยเงิน1 บาทวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับแล้วไปดูคลิปหน้าผมทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับทุกคน